างอาคาร เขาไปขุดเพื่อจะสร้างอะ เห็นซากอิฐเลย
อืม
<laughs> ขุดไปซากอิฐ แล้วก็เจอพระพุทธรูปแล้วผมก็ส่งรูปให้ดูอีกนะ
ได้
ไอ้ตรงนั้นก็เป็นอะไร เป็นวัดแน่ๆเลยเป็นวัดเก่าแน่ๆนะก็ไม่มีคนนึกถึงกัน ผมก็เขียนลงในชาวกรุงอะไรในสมัยนั้น แต่ตอนนี้มีอาคารสร้างทับ นะ หรืออย่างที่เทพสตรีอ่ะ เขาไปได้พุทธรูปเยอะเลย ผมก็ส่งรูปให้ดูอีก
ที่มหาลัยใช่ไหมคะ
<laughs> มาอะไรซะนะเจอพุทธรูปเยอะเลยพุทธรูปก็ไปอยู่ในวังแล้ว
อืม
เขาไปหามอบให้
อยู่ในพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์หมด ที่นั่นก็น่าสนใจ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอาคารทับอยู่
อืม
ผมยังเสนอแนะเลยว่าน่าจะไปติดป้ายเลยบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย เคยได้ขุดพบโบราณสถานโบราณวัตถุอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นวัดก็ได้วัดไก่ชนวัดไก่ แถวนั้นมันมีวัดหลายวัด
อืม
แล้วในนั้นมันก็จะมีท่ออะไร ปล่อง
ปล่องลมค่ะ
นึกออกใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ยผมก็ถ่ายรูปส่งให้ดู
มี
ปล่องนี้ก็สำคัญนะความจริงนะ ทางเทศสตรีเขาก็ดูแลไว้ดี
ได้
ผมก็เลยเสนอว่ามันน่าจะขุดลงไป น่าจะขุดลงไปเพื่อไปดูว่าไอ้ท่อนึกออกไหมมันต้องมีท่อประปาท่อขนาดใหญ่มากเลย
เป็นท่อดินเผา
แล้วแสดงทำเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งหรืออะไรอย่างนี้น่าจะทำได้ด้วย น่าจะลองคิดดูนะ <laughs> โอเคนั่นอันหนึ่งนะ แล้วผมเช่าบ้านอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟอ่ะแล้วตระกูลสุรโชติคุณ ใช่ไหมป้าเล็กสุรโชตินะ ปรากฏว่าข้างๆอ่ะ ข้างส้วมเลยที่ผมไปถ่ายทุกวันนะมีซากอิฐเยอะเลย แล้วป้าเล็กก็บอกตรงนี้เคยเป็นวัดมาก่อน
อืม
ชื่อวัดสองคนนะ เดี๋ยวนี้เป็นอพาร์ตเมนต์หมดแล้ว
ใช่
เป็นอพาร์ตเมนต์แล้วตรงนั้น ตอนที่ผมอยู่เป็นโรงเลี้ยงสัตว์ พวกมุสลิมเนี่ยเขาเลี้ยงวัวเป็นคอกวัว และตรงนั้นก็เป็นวัดสองคนเป็นวัดดังนะ ป้าเล็กก็ยังบอกเลยบอกแต่ก่อนยังเคยเห็น ผนังโบสถ์อะไรต่ออะไรอยู่นะเขาก็ไปรื้อทิ้งแล้วก็มาทำเป็นคอกสัตว์ ปรากฏว่าปัจจุบันเห็นว่าเป็นอะไรไปแล้วอพาร์ตเมนต์ไปแล้ว
ใช่
<laughs> มันเป็นไปได้ไง
อืม
นึกออกไหม และข้างบ้านผมอะที่ผมเช่าอยู่นะเขาก็ไปขุดสระนึกออกไหมนะแม่ก็คงจำได้ขุดสระเพื่อจะเลี้ยงปลาปรากฏไปเจอท่อประปา ซึ่งมันมาจากเทพสตรีแหละแล้วเข้าไปในวัง
อ่า
นึกออกไหม
ท่อดินเผา
อันนั้นผมก็เสนอว่ามันน่าจะต้องไปขุดแล้ว <laughs> แล้วทำเป็นอะไรเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งอะนะเนี่ยมีท่อประปาอยู่ นะ
อืม
ลองไปคิดดูนะ <laughs> ว่าเจริญตรง เนี่ยสิ่งที่คนยังไม่ค่อยนึกถึงมันอยู่ใต้ดิน แล้วในตัวเมืองนะก็มีวัดเก่าอยู่ตั้งหลายวัด ย้ายข้างปรางสามยอดนะเขามันมีเขาเรียกว่าวัดปรางสามยอดหรืออะไรนะ ตอนนี้ก็เป็นสถานีอนามัย ก็เคยพบพระพุทธรูปเคยพบเลยตรงนี้ข้างปรางสามยอด วัดใหม่ปรางสามยอดยังไม่อยู่ใต้ดิน
อืม ที่ขุดล่าสุดแล้ว
นะ
อันนี้ที่ขุด
ตรงนั้นศาลพระกาฬ
เออสั่ง
ก็มันเป็นสิ่งก่อสร้างหมดแล้วนะ
ใช่ใช่
อืมยาว
แต่มันก็ยังมีอะไรอยู่ใต้ดินนะมีเยอะแน่